บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเป คะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะ ภะวันเตปูชิตาโสตถิง กะโรนเตถะวิหาระมัน เทระวันทะเล เถรา จะมัชฌา นะวกาจะ ภิกขโว สาลามิกา ทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอัณฑสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปะปาติกา นิยานิกังธัมมะวะรัง ปะทิ ปะ ปะจิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขะยัง ถา ถาตุจิรังสะตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคคลาสังโฆโหนตุ สมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเห รักขันตุสัม สัมธัมโมสัมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปานุเนยยามะธัมเม อริยัปปะเวทิเต สปันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสะเน ธัมมาทาลังปะ ปะเวชชันโต กาเลเทโวปะวัสสตุ วุฑฒิภาวะภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตะระชัง นิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทาบทที่สิบห้า ทุกขัปปัตตาจะนินทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา สักกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอ เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพะตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโสบทที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุ นุนิรันนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตร พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขออวย ขอทวยเทพเทวาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดจงอำนวยพรให้แก่ วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ